มื้อนี้ได้ซุบมะเขือบ้านๆพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ซุบมะเขือแบบบ้านๆ เคยกินตอนเด็กน้อย แม่เฮ็ดให้กิน อันนี้มะเขือต้มแล้วเด้อพี่น้อง วิธีต้มก็ง่ายๆก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าผู้ใดก็น่าสิต้มได้เนาะต้มมะเขือมาป่น นี่จ้ะ เฮาก็ตำยวกๆเบาๆเด้อมันพี่น้อง มันสิเต้นใส่ มันสิกระเด็นกระดอน ยวกค่อยๆ ซุบมะเขือบัดนี้เราก็ปรุง เครื่องปรุงบ่มีหยังหลาย ใส่พริกป่น ใส่อีกจักหน่อย อืม เป็นคนมักกินเผ็ดแต่แบบกินเผ็ดบ่ค่อยได้ <laughs> ข้าวคั่วเราโอ๊ยโอ๊ย ข้าวคั่วข้าวคั่วเบิดพอดีพี่น้อง เดี๋ยวจะคั่วใหม่ ใส่แป้งนัว แป้งนัว ใส่บัดนี้ผักเรามี ผักผักหอมบัว ผักหอมป้อม หรือว่าผักชีจีน ผักหอมเปรย์ หรือว่าผักชีฝรั่ง อันนี้ผักหอมเสริม หรือเมืองไทยเพิ่นเอิ้นสะระแหน่ อันนี้ผักแพวพี่น้อง เอิ้นคือกันผักแพว กวดลงทีเดียวเลยพี่น้องบัดนี้ กวดลงทีเดียวเลยจ้า โอ้ย ลืมลืมลืม พี่น้อง ขาดบ่ได้ ปลาแดก ใส่ปลาแดกจ้ะ โอ้ย ยังปรุงบ่ครบ น้ำปลา พอ มันสิเค็ม ยวกบัดนี้พี่น้อง ยวกซุบมะเขือเราบัดนี้ ให้เครื่องปรุงมันเข้ากัน อืม หอม หอมผักหอมเสริมผักหอม อันผักแพรวซุบมะเขือ แล้วจากนั้นก็ซิมเบิ่งพี่น้อง ซิมเบิ่ง พอดีแล้วพี่น้อง สบายดีจ้า มื้อนี้มากินข้าวกับใหม่อีกแล้วจ้าได้ซุบมะเขือแบบง่ายๆ สไตล์บ้านๆ จวดๆนำกันจ้ะ ลงมือเลย ซุบมะเขือพร้อม ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอดผักกับเฮาก็หลายคือเก่า มีผักเกษตร มะระสองสามตอน แตง ผักกาด ลงมือเลยเนาะพี่น้องมาเด้อกินนำกันผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมากินนำกันเด้อจ้ามื้อนี้ได้ซุบมะเขือ เปิดตู้เย็นบ่มีหยังเหลือมะเขือซุปกินแล้วเจ้า มันเนียนกินซุปกินข้าวเหนียวตุ๋ยเลยจ้า อืมแซ่บขนาดหนึ่งข้าวมันฮ้อนพี่น้อง เต็มติ๊บเลยข้าวเหนียว มึงผักเกษตรมึงน่ะผักมีหยังก็เอามาเบิ่นล่ะว่าได้กินได้ เอามาเบิ่นเลย กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวเหนียวกับซุปมะเขือ มาละผักกำผักอะไรเป็นผักหอมเปรย์ผักหอมเปรย์หรือว่าผักผักซี่ฝรั่งแซ่บคือเก่าพี่น้องแซ่บคือเก่ากินยามใดก็แซ่บอืมซุบมะเขือเหี่ยแสดงว่ามีคนหิวนำเด้นี่ ปีกไก่ทอด กับข้าวเหนียวพี่น้องว้าวตามด้วยข้าวเหนียวอืมแซ่บขนาดตุ้ยซุบมะเขือเฮาจำเบะคำมึงไงเลยไก่มันคือหยาบแต่ว่า ดูกระติบข้าว ฮ้อน มันก็หนึ่งซุกใหม่ๆยังฮ้อนอยู่
ผักกับข้าวกับเต็มถาดคือเก่าพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ อย่านั่งกลืนน้ำลายอยู่ผู้เดียวได้มากินข้าวกับหนูใหม่เด้อ มื้อนี้ได้ซุบมะเขือสู่พี่น้องกินพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆง่ายที่สุด ผักกระเฉด มาละ ป่นมะเขือเนี่ยหอมสะระแหน่ กับผักแพรว ข้าวคั่ว แซ่บไปเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวก็ติดมือ จังสิแหละกินข้าวเหนียวต้องติดมือ ปีกไก่ทอด ซื้อมาจากตลาด ปีกไก่ก็แซ่บ ตอนนี้หิวกินยังก็แซ่บ กินยังก็แซ่บเบิดพี่น้อง
เอิ้นเพื่อนๆทุกคนเข้ามากินนำกันนะจ๊ะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน มาเด้อกินข้าวกับไม้ ได้ซุบมะเขือสู่พี่น้องกินมาเนี่ย ซุบมะเขือปีกไก่ทอด แซ่บจ้ะ แซ่บ แซ่บขนาด แค่ซุบมะเขือบ้านๆเฮานี่แซ่บเซยพี่น้องอุ้ยบ่แม่นไม่หิวข้าวนะ ก็หิวหั่นล่ะ คนแนวเขามีไงเลย กินมันจึงอิ่มไว้ แตงเฮา อ้าว ปีกไก่กระตกแล้วบัดนี้ ซุบมะเขือนี่เฮ็ดง่ายที่สุดพี่น้อง แต่ว่าวิธีต้มมะเขือนี่ ไม่ก็อยากรู้กันว่าไผต้มมะเขือมาซุปแล้วมันบ่ดำ ผู้ใดฮู้อะ แชร์มาบอกใหม่เด้อคอมเมนต์มาบอกได้ต้มต้มมะเขือเฮ็ดจั่งใดมันบ่ดำ คอมเมนต์มาบอกใหม่เด้อจ้ะ ไม่ก็อยากรู้ว่าไผเนี่ยต้มมะเขือมันบ่ดำ มีหยังใหม่ต้มมะเขือมาซุปมันคือดำวะ สีมันบ่งามอะนะ เป็นคือกันบ่ ก่อนที่จบคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะที่เขามาติดตามใหม่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่คอยมาให้กำลังใจใหม่ คอมเมนต์มาหาโอ้ยดีใจคัก อย่างน้อยก็ยังอยู่น้ำกันนะพี่น้อง ยังอยู่น้ำกันตลอดโอ้ย ยังมีภูมิมาเบิ่งเฮาอีกอ่ะ ขออนุญาตกินน้ำก่อน ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ เพิ่งเข้ามาดูคลิปก็อย่าลืมปลูกหัวซิ่งไข่ให้ในเด้อจ้า หรือว่ากดติดตามให้ใหม่นั่นเองนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ใหม่ แล้วนี่ใหม่ก็จะไปแล้วไปกับซุปมะเขือแล้วก็ปีกไก่ทอด แซ่บๆนัวๆนำกันพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สบายดีจ้า